แต่ถ้าโดนเล่นแง่ทีนี้เนี่ยก็ต้องหาสนามฝึกซ้อมกันใหม่นะครับก็รอดูแล้วกันว่า ซึ่งเรื่องนี้เองอุ้มเองก็ได้มาขยายความเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่ากลัวที่จะข่าวที่ตีออกไปมันกลายจะมามองว่าเราเป็นจอมโม้อะไรประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องผมเองครับชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้แน่นอนว่าก็จะมาเกาะติดในเรื่องของความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับที่จะลงเล่นเกมรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับในการบุกไปเยือนทีมชาติมาเลเซียในวันเสาร์ที่ 7 มกราคมนี้นั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดเองก็ได้ยกทัพบินไปที่กัวลาลัมเปอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก่อนขึ้นเครื่องเนี่ยทางมาโน่โพกิ้งนะครับกุนซือใหญ่รวมไปถึงธีราทร บุญมาทันก็ให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะบุกไปเยือนถิ่นเสือเหลืองนะครับโดยข้อมูลเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยโอ้โหล่าสุดเองก็แน่นอนครับโดนเล่นแง่เล็กๆจากทางเจ้าถิ่นมาเลเซียแล้วนะครับในเรื่องของสนามฝึกซ้อมที่จะต้อง Official Training คือฝึกซ้อมมื้อสุดท้ายนะครับโดยตามปกติแล้วเนี่ยเราก็จะทราบกันดีว่า จะได้สิทธิ์ในการทดสอบสนามจริงนิดนึงนะครับในการฝึกซ้อมมื้อสุดท้ายนะครับแต่ปรากฏว่าล่าสุดเองเนี่ยมีข่าวแจ้งมาจากทางฝั่งมาเลเซียนะครับมีแนวโน้มว่าอาจจะไม่ได้ซ้อมที่บูกิตจาริวก็เป็นไปได้นะครับโดยเรื่องนี้ทางมาโน่โพกิ้งเนี่ยกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยนะครับทางมาโน่บอกว่าเรื่องการจะได้ซ้อมสนามจริงหรือไม่เนี่ยที่บูกิตจาริวนะครับเราจะมีการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับเราควรที่จะได้ซ้อมที่สนามแข่งขันจริงเหตุผลเดียวที่ซ้อมไม่ได้ก็คือเรื่องของสภาพอากาศถ้าหากฝนตกหนักนะครับก็ต้องรอดูอีกครั้งนะครับถ้าไม่ได้ซ้อมเพราะฝนตกหนักก็ต้องไปดูว่าสนามหญ้าเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้มาโน่เองก็ยังกังวลนะครับแต่ว่าถ้าหากไม่ได้โดนเล่นแง่อะไรมากกว่านี้นะครับทีมชาติไทยก็น่าจะได้ลงซ้อมตามปกติที่บูกิตจาริวในการฝึกซ้อมมื้อสุดท้าย Official Training นะครับแต่ถ้าโดนเล่นแง่ทีนี้เนี่ยก็ต้องหาสนามฝึกซ้อมกันใหม่นะครับก็รอดูแล้วกันว่าจะโดนปั่นประสาทจากทางมาเลเซียหรือเปล่านะครับส่วนสถิติในเรื่องของที่เราไม่เคยบุกไปชนะที่บูกิตจาริวได้เลยเนี่ยทางมาโน่ก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับมาโน่บอกว่าสถิติก็เปลี่ยนแปลงกันได้หรือว่าถูกทำลายได้เสมอนะครับเรามีเป้าหมายชัดเจนว่าเราจะไปเพื่อเก็บสกอร์เกมแรกที่ดีเพื่อให้เรากลับมาได้เปรียบในเกมที่ 2 การเจอกันครั้งนี้แตกต่างจาก Kings Cup ที่เราแพ้ให้เขาแน่นอนนะครับเพราะว่า Kings Cup เนี่ยเราต้องไล่ตามตีเสมอเขาในช่วงทดเจ็บแล้วก็ไปแพ้จุดโทษนั่นเองนะครับก็มาโน่มั่นใจว่าเกมนี้น่าจะล้างตากันได้สำเร็จแล้วก็จะทำลายอาถรรพ์ที่บูกิตจาริวได้ด้วยนะฮะขณะเดียวกันนะครับทางอุ้มธีราทร บุญมาทันนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเช่นเดียวกันนะครับก่อนที่จะบุกไป ทำศึกเกมแรกรอบรองของ AFF นะครับธีราทรก็ได้พูดถึงเรื่องของสถิติที่ไม่ค่อยดีที่บูกิตจาริลด้วยเช่นกันนะครับที่เรายังเจออาถรรพ์อยู่ประจำเลยนะครับโดยอุ้มบอกว่าก็ไม่ค่อยมองเรื่องของสถิติเท่าไหร่มันอยู่ที่ตัวเราและทุกคนที่จะทำผลงานได้ดีแค่ไหนความมุ่งมั่นตั้งใจไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของสถิติอาถรรพ์เป้าหมายก็คือทำให้ดีที่สุดเราก็หวังไปเก็บชนะถ้าเราชนะเกมแรกเกมนอกบ้านจะทำให้เกมในบ้านเล่นได้ง่ายขึ้นแต่เราก็ไม่ประมาทว่ามาเลเซียนั้นไม่ดีนะครับอุ้มเองก็ได้เตือนเหมือนกันว่าอย่าประมาททางคู่แข่งนะครับขณะเดียวกันอุ้มเองก็เคยได้ให้สัมภาษณ์หลังจากที่จบเกมรอบแรกเหมือนกันว่าจะเจอใครก็ได้นะครับสำหรับรอบรองนะครับเพราะว่าทุกชาติเนี่ยน่าจะหวั่นแล้วก็กลัวเราแน่นอนนะครับซึ่งเรื่องนี้เองอุ้มเองก็ได้มาขยายความเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่ากลัวที่จะข่าวที่ตีออกไปมันกลายจะมามองว่าเราเป็นจอมโม้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งทางธีราทรมาทันก็ได้เปิดเผยถึงเรื่องบทสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับโดยเจ้าตัวบอกว่าเราก็มั่นใจในทีมของเรานะครับผมไม่ได้อวดเก่งนะหรือทีมชาติไทยอวดเก่งอะไรแต่ผมเชื่อว่าทีมชุดนี้มีดีและสามารถเอาชนะได้เพราะก่อนหน้านี้เคยไปให้สัมภาษณ์ว่าเจอใครก็ได้นะครับทุกทีมต้องหลบไทยก็คิดว่าผมอวดเก่งแต่ผมมั่นใจในทีมของผมนะครับซึ่งเขาก็ยืนยันหนักแน่นเหมือนเดิมว่าไม่ได้อวดเก่งอะไรนะครับแต่เพียงแต่ว่ามั่นใจสุดขีดว่าทีมชุดนี้คือช่วงเวลาที่ดีมากๆแล้วก็มีความมั่นใจเต็มเปี่ยมนะก่อนที่จะลงเล่นรอบรองชนะเลิศนั่นเองนะครับก็โปรแกรมทีมชาติไทยนะครับย้ำกันอีกรอบหนึ่งเผื่อจะลืมนะครับทีมชาติไทยจะเจอกับมาเลเซียเกมรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับวันเสาร์ที่7มกราคมนี้นะครับเราจะบุกไปเยือนที่บูกิตจาริลนะครับเตะทุ่มครึ่งครับช่อง 9 MCOT HD หมายเลข30 แล้วก็ T Sport ยิงสดให้ชมทั่วประเทศก็รอติดตามแล้วกันก็ให้กำลังใจทัพช้างศึกของเราในการบุกไปล้างอาถรรพ์แล้วก็คว้าชัยคว้าผลงานที่ดีกลับออกมาให้ได้นะครับนั่นคือประเด็น preview ที่ผมนำมาฝากกันนะครับสำหรับทีมชาติไทยที่จะดวลกับมาเลเซียอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องผมเองครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ